สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะให้ชมนะครับเหรียญนะครับ สร้างบารมีนะครับ รุ่นปลุกตำนานยักษ์วัดจุกเฌอครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างบารมีปีหกสามนะครับ เป็นรุ่นที่ทำให้ ยักษ์วัดจุกเฌอนะครับ เป็นที่รู้จักและแพร่หลายนะครับ ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นผิวรุ้งอมรินทร์นะครับ ผม ด้านหลังนะครับ รายได้ในการจัดสร้างนะครับ ก็มอบให้โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์นะครับ ผม และหน่วยงานต่างๆครับ สาธารณสุขนะครับ เพื่อการกุศลทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ผม นี่รุ่นรุ้งอมรินทร์นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ทักถามโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง ครับ เอพุทธสถานะครับ ผมก็แบ่งปันนะครับ ตอนนี้นะครับ มีอยู่ไม่มากนะครับ เหรียญสองเหรียญนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมขอบคุณครับ